ทุกท่านครับ สิ่งที่ผมเห็นวันนี้นะครับ ตอนแรก ผมคิดว่าไม่ใช่ข้าวโพดคิดว่าเป็นต้นอ้อย แต่พอมาดูจริงๆแล้วนะครับ เป็นข้าวโพด และก็ได้สอบถามนะครับ คนที่ใช้บอกว่าเกิดจากการใช้ปุ๋ยตรา เอ ที เอ็ม ทั้งชนิดเม็ดและก็ชนิดน้ำ เดี๋ยวเราไปสอบถามเกษตรกรดีกว่าครับว่า ปลูกยังไงถึงได้ต้นใหญ่นะครับ และก็ใบ เสมอกันแบบนี้ครับเชิญด้านนี้ครับ ขณะนี้ผมก็ได้มาพบปะเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงแล้วนะครับ ทั้งสองท่าน สวัสดีครับคุณสายัน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณแดง คุณสายันนะครับ เป็นผู้แนะนำให้คุณแดงปลูกข้าวโพด เป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
จากคุณแดงเคยปลูกแต่อ้อย
กับทำนา
กับทำนา
ครับ
คุณแดงบอกว่าผมมือใหม่นะ แต่คุณสายันปลูกข้าวโพดมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีครับ เพราะฉะนั้นให้คุณแดงอธิบายดีกว่า ให้คุณให้คุณสายันอธิบายดีกว่าว่า ปลูกยังไงถึงได้ต้นใหญ่ขนาดนี้ พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับ คุณสายัน
พื้นที่ตรงนี้ประมาณสามไร่กว่าๆครับ
สามไร่กว่าๆ เป็นข้าวโพดพันธุ์อะไรครับ
ข้าวโพดหวานให้ติดพันแปดหนึ่งครับเบอร์แปดหนึ่ง
ไฮบริดเบอร์แปดหนึ่ง ปลูกนี้ต้องการเพื่อส่งตลาด
ตลาดไทยกับสี่มุมเมือง
ตลาดไทยกับสี่มุมเมือง
ครับ
จากคุณสายันใช้ก่อนเกิดความมั่นใจประทับใจ
เดี๋ยวผมรอ
ก็เลยแนะนำให้คุณแดงปลูก
ครับ
เนี่ยแปลงเนี้ย
สามไร่กว่าๆนี้นะครับ ใช้ปุ๋ยตรา เอ ที เอ็ม สูตรสามนี่กี่กระสอบครับ
สามกระสอบครับ
สามกระสอบ
แล้วก็ผสมเคมีสองกระสอบ
สองกระสอบ ค่าเฉลี่ยประมาณ ห้ากระสอบนะครับ และก็ตามด้วยการฉีดพ่น ปุ๋ย เอ ที เอ็ม สูตรหนึ่ง และก็สูตรสอง และก็ตามด้วยไบโอพลิเมอร์กี่ครั้งครับ
อ่าแล้วตัว
กี่ครั้งครับ กี่กี่ครั้งคุณแดง
อาทิตย์ละครั้งเลยละมั้ง
อาทิตย์ละครั้งนะครับค่าเฉลี่ยได้กี่ครั้งครับตอนนี้ครับ
เห็นฉีดอยู่เนี่ย สี่ครั้ง
สี่ สี่ครั้งได้เนาะ
สี่ครั้งแล้ว
เอาสิ่งที่เห็นตอนนี้ครับ สิ่งที่ผมพูดก็คือ ข้าวโพดอะไรต้นจะใหญ่ขนาดนี้ จริงไหมคุณสายัน
ครับ
คุณสายันเคยเห็นมันต้นใหญ่ขนาดนี้ไหม
ไม่เคยเห็นครับขนาดทำมายี่สิบกว่าปีครับนี่
ขนาดทำมาก็
นี่อายุแค่สี่สิบกว่าวันครับข้าวโพดเนี่ยครับ
สี่สิบกว่าวัน ที่ต้นมันใหญ่เนี่ยเพราะ ดินมันฟูดินมันร่วนหรือเปล่าคุณสายัน
ก็หลายองค์ประกอบรวมกันครับปุ๋ยด้วย
นะครับ
ครับ
เอาง่ายๆนะครับก็คือใช้ปุ๋ยธาตุอาหารรอง เอ ที เอ็ม สูตรสามหว่านรองพื้นก่อน
ครับ
ประมาณสามกระสอบต่อ
สามกระสอบ
สามไร่
ครับ
นิดๆนะครับ และก็มีการฉีดพ่น สิ่งที่เห็นตอนนี้นะครับก็คือ ต้นมันใหญ่ เมื่อกี้เพิ่งไปสัมภาษณ์ถ่ายทำที่บ้านของคุณโต๊ด
ครับ
ที่คุณสายันปลูกอยู่นะครับ
ครับ
ต้นหนึ่งมีตั้งแต่สองฝักถึงสามฝักถูกต้องไหม
ใช่ใช่
และถ้ามันต้นใหญ่ๆอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นถึงสี่ฝักไหมคุณสายัน
แนวโน้มเป็นไปได้สูงเลยครับ
และตอนนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรครับ หลายๆคนที่ปลูกพืชไร่เนี่ย มันเป็นช่วงปลายฝนและก็เข้าสู่ฤดูแล้ง จะเจอปัญหาเรื่องอะไรครับ เรื่องหนอนใช่ไหม
หนอนแล้วก็เชื้อรา
แล้วก็เชื้อราใบขอบแห้งใบจุดราสนิม
ครับ
แต่หลังจาก
นี่นี่นี่ไม่มีเลยเนี่ย
แต่หลังจากใช้ปุ๋ยตรา
สวยมาก
เอ ที เอ็ม แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ได้โม้นะครับ
ครับ
เดือนนี้คือเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ วันที่ สิบหก นะครับ ดูใบครับ ใบเขียว นะฮะ แล้วก็ดูนะฮะ ความสมบูรณ์นะครับ ใบขอบแห้งไม่มี ปัญหาของใบ สนิมราน้ำค้างไม่มี
ไม่มีครับ
ลำต้นสมบูรณ์มาก เดี๋ยวจะให้ถ่ายรากด้วยนะครับ รากจะสมบูรณ์ขึ้น อีกกี่วันครับออกฝักคุณสายัน
ประมาณห้าสิบแปดวันตอนนี้เพิ่งได้สี่สิบกว่าวันเองเลยครับ
สี่สิบกว่าวัน ตอนแรกเห็นบอกว่าตรงนี้ปลูกอ้อยเนาะ
ครับปลูกอ้อย
ปลูกอ้อยเนี่ยนะครับ มีทั้งอะไรครับ มีทั้งยาฆ่าหญ้าใช่ไหม คุมแห้ง
ลมแห้ง
นะ แล้วก็มีปุ๋ยเคมีเยอะ เรียกว่าดินเสียมากๆเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าคุณสายันมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของสินค้าตรา เอ ที เอ็ม สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสาม ให้หว่านรองพื้นกันเลย ปรากฏว่าตอนนี้นะครับ เห็นชัดเจนว่าต้นใหญ่ ใบเสมอนะครับ คุณสายัน เท่าที่มองแล้วพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
พอใจครับพอใจของตัวเองได้ซ้ำไป
จากประสบการณ์ ฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
เห็นคุณสายันบอกว่าปลูกข้าวโพด
นี่นี่นี่ทำครั้งแรกครับผมผมยอมรับเลยเก่งกว่าตัวเองอ่ะ
ปลูกข้าวโพดมายี่สิบ ปี
ครับ
ไม่เคยเจอต้นใหญ่ต้นอวบขนาดนี้
ครับ
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
และยังชมคุณแดงด้วยว่าเคยปลูกแต่อ้อยกับข้าว พอมาปลูกข้าวโพดทำได้ดีกว่าคุณสายันอีก
ครับต้นต้นดีกว่าดีกว่าแปลงที่ไปเมื่อกี้
เพราะอะไรคุณสายัน เล่าให้ฟังหน่อย มือใหม่หัดขับทำไมเก่งอย่างนี้ เพราะอะไรครับ
ขยันมากครับฉีดฮอร์โมนบ่อย
ขยันมากนะครับ แล้วก็ต่อสู้กับเรื่องหนอนเรื่องแมลงด้วย
ครับ
เอาง่ายๆ
ฉีดกันเป็นรายต้นเลยอ่ะ
สรุปตอนนี้ก็คือผลดีต้องยกให้
แดงเขาแล้ว
เครดิตคุณแดงด้วยและเครดิตของปุ๋ยตรา เอ ที เอ็ม ด้วยใช่ไหมครับ มีเพื่อนบ้านมาถามไหม
มีครับ
เขาว่าไงบ้าง
ว่าจะดูผลงานรุ่นนี้ก่อนจะทำ พูดได้ครับ
อ๋อ หมายถึงว่าเขาเห็นต้นมันใหญ่ ใบเสมอใบสวยงี้เขาบอกอยากจะทำด้วย
แต่ดูผลงานรุ่นนี้ก่อน
แต่ดูผลงานก่อนว่ามันจะออกมาได้เท่าไหร่
อ่า นั่นแหละครับ แต่เท่าที่เรามองเนาะคุณสายันเนาะ วันนี้ ถ้ามันไม่มีหนอน ไม่มีโรค ไม่มีแรงรบกวนเนี่ย ยังไงก็ ไม่มีทางที่จะไม่ได้ ถูกต้องไหม เพราะแปลงที่ สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้คุณสายันบอกว่าสามตันขึ้น เพราะมันมีต้นหนึ่งตั้งสองฝัก แล้วเราแกะแต่ละฝักดูนะครับ เสมอกันเด้เลย แสดงว่าฝักใหญ่ฟันไม่หลอ มีความสมบูรณ์ไม่แตกไซส์ ขอบคุณคุณสายันครับ ขอบคุณคุณแดงนะครับ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรอยู่เขตของอำเภอบ้านโค้ง ถูกต้องไหมฮะ
อำเภออูทองครับ
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ตำบลบ้านโค้ง หมู่บ้านจลาใหม่
ถ้าใครสนใจ อยากจะปลูกพืชแบบมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็น ข้าวโพด ไม่ว่าจะเป็นข้าว ไม่ว่าจะเป็นอ้อย ติดต่อคุณสายันได้ ติดต่อคุณแดงได้ วันนี้เราลาไปก่อนครับ และเรามาติดตามกันอีกประมาณกี่วันครับ เก็บเกี่ยว ถ้ามันออกฝักแล้ว
พอเจ็ดสิบห้าวันครับ
เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วัน ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองรอกินข้าวโพดฝักใหญ่ๆ ฟันไม่หลอ รสชาติอร่อยๆครับ ด้วยผลิตภัณฑ์สินค้าตรา เอ ที เอ็ม วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ